เพื่อนครับเป็นชีวิตเรื่องทานะครับ ซ่อมแอมแอม FOX ครับ ลูกค้าบอกดังข้างเดียวนะครับ สวิตช์ก็แตกนะครับ ไฟเข้าเฉยเลย ไปดูภายในแอม FOX กันดีกว่าครับ ตัวใหญ่นะ ถึงเนาะ โอ้ย นะครับ ดูภายในครับ เป็นแบบนี้นะครับ ภายในนะครับ ไม่ดังก็เดี๋ยวต่อสายลำโพงเข้านะครับ แล้วก็ลองดูหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทีนี้ ถ้าขยายพังหรือว่าในส่วนของไอ้ วอลลุ่มพังนะครับ ทีนี้ทำการต่อสายลำโพงเข้านะครับเพื่อน อินพุตยังไม่ต่อเพลงยังไม่ต่อนะเปิด เรื่องวอลลุ่มมันขึ้น เอามือไปสัมผัสตรงอินพุต ดังนะครับอันนี้ดังๆนะดังหนึ่งนะครับ ดังนะครับดังดังข้างเดียวจริง ข้างไหนล่ะทีนี้ อินพุตอยู่ไหนอะเนาะ อันนี้ดังนะครับ เสียข้างนี้ครับข้างนี้ไม่ดัง นะครับตามต่อไปตัวไหนไหมตัวไหนพังเพ ฟิวขาดเพพังหรือเปล่า นะครับ ตามไปดูนะครับ ชแนลนี้นะครับ ชแนลซ้ายมือชแนลที่หนึ่งนะครับเสียหายนะครับ ตามไปครับเพื่อน โอ้โห ซ่อมยังไงล่ะครับทีนี้ ฟิวขาดปะล่ะ ลืมวัดดูฟิวด้วย โอ้ยฟิวขาดด้วยนะครับ น่าจะมีตัวช็อตแล้วล่ะครับ มีฟิวขาดนะเพื่อนนะ มีฟิวขาดนะครับ มีฟิวขาด โอ้โห มันจะมีตัวช็อตแหละนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับปัดฝุ่นก่อนแล้วก็ตามไปดูข้างใหญ่ แกะรื้อยากไหมล่ะแบบนี้นะ อือ คักอีกแล้วไว้ อ่ะ ตามไปที่ผมจะเล่าให้ฟังมันมีแค่นี้แหละนะครับ ตัวไหนเราจะช็อตที่นี่นะ นี่ก็ทำการนะครับแยกออกมาจากซิงค์ซิงค์ตัวใหญ่นะครับ หาทรานซิสเตอร์ช็อตแล้วผมก็ได้ เดี๋ยวน้อยช็อตมัน ในส่วนของสวิตช์เปลี่ยนสีใหม่หน่อยเอาสีเขียวๆมาใส่ที่นี่ มันแดงมานานแล้วอย่างงี้เนาะ ดูแล้วมันเป็นเหมือนในว่ามันจะเป็น สีเขียวมันน่าจะสดใสกว่าอะไรเงี้ย เอามาใส่นะครับ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ช็อตแล้วก็ตัวไดมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พี เอ ศูนย์ เก้า เอ เนี่ยไอ้บอร์ดเขานะครับ ไดก็จะเป็น เอ หนึ่งเก้าสามศูนย์ กับ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ไดนะ การจัดเรียงอุปกรณ์ที่สวยงามนะครับ การไปตัวไหนจะเสียบ้างหรือว่าจะเสียหมดทุกตัวก็ยังไม่รู้เลย เพิ่งแกะออกมาได้ถ่ายให้เพื่อนดูแบบนี้นะครับ จัดไปครับเพื่อน มีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็เช็คทรานซิสเตอร์นะตัวไหนช็อตก็ เอาออกตัวไหนไม่ช็อตก็ลอยขาไว้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงมาดูตัวไดด้วยครับ ถ้าจะเสียได้ก็ ทรานซิสเตอร์แล้วก็ไดนะครับ แต่เครื่องนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความชื้นเข้าด้วยอะไรด้วย ก็คงดำเนินการไปครับเพื่อน ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเปิดไปเปิดมาแล้วมันไฟมันตอดมือนะ ก็เลยเปลี่ยนสวิตช์ก่อนอ่ะจัดไปครับตัวไหนมันเสียแล้วทีนี้ จัดไปจัดไป ถอด ตะกั่วออกขา B ขา E แล้วทีนี้ก็ทำการวัดดูว่าตัวไหนมันเสีย วัดไปวัดไป จัดไปจัดไป ตัวไหนเสียล่ะทีนี้ นะครับในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับโอ้ช่างวิทย์เสียงหล่อมากเพื่อนเอ้ย โอ้โหทำไมเสียงหล่อเงี้ยโอ้ ในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับช็อตไปนะครับตัวอื่นดีอยู่นะครับ เท่าที่เห็นนี่ดีอยู่นะครับตัวใดก็ดีอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวก็ใส่เข้าไป อย่าลืมนะอย่าลืมไปเนี่ยอย่าลืม นะครับจะใส่เข้าไป โอ้เสียงหล่อครับพี่น้องเอ้ยค่ะเกิดปะ ใครเสียงหล่อบอกด้วยนะครับช่วงนี้ เสียงหล่อก็ยังอัดคลิปอยู่มันเป็นมิติใหม่ครับเพื่อน มันเป็นมิติใหม่ครับ มิติใดอะมิติเสียงหล่อ คอปอกปอก บ่คอจังไดเว้าบ่ได้เนาะ เสียงรอ ลองเบิ่งเสร็จแล้วอ่ะ คีเข้าไป ฟิว สิบแอมป์ก็พอ จัดไป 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 เสร็จแล้วนะครับ ไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ
ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงไม่ได้มีอาชีพประจำการก็ทำมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตัวกำลงแรงและต้องวงขอโทษได้ลายสลัมคา งงจังบ่ต้องงงที่มาเอาบันไดก็ยังซื้อตรงมาจนเจียนตายก็ยังบ่มอมไม่อำแมงตีเจ้าคงบ่ลมจนเสียแดสลิมันว่าเป็ดไอ้นวันตุดแป๊กบ่ฮู้เนี่ยเสียอยู่คนเดียวแล้วมันเสียนะเป็นคนธรรมดาแต่ตัวน้องบ่ว่าแพ้เลยเป็นเพียงคนบ้านตาตัวนี้เลยต้องแพ้ไปตามกับแพ้อยู่ที่อยู่คนเดียวคงเหงามันร้อนอยู่กับเจ้าเสียน้ำตาที่ปีเจ้านั้นไปมักกับบ่ตำตรงตัวไอ้ก็คงแต่ต้องตาคนเดียวเวลาตอนนี้ก็ละข้ามัน